สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะครับแต่เดี๋ยวก็จะมี กลุ่มที่ลูกศิษย์ขอมายาวๆนะสัปดาห์นี้นะแทบจะ สัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแทบจะทั้งสัปดาห์นะครับ อ่ะแต่วันนี้เป็นขอมาทางช่อง YouTube ก่อนนะครับก็คือ กลุ่มเลข 6589 นะครับ 6589 ครูเอกตั้งชื่อว่าบริหารให้ดีที่สุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะครับไม่ซ้ำกันเลยมี 5665 นะครับ 5885 นะครับแล้วก็ 8998 ทั้ง3คู่นี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการเรียกว่าอะไรการบริหารจัดการอยู่พอสมควรเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าครูเอกตั้งชื่อว่าบริหารให้ดีที่สุดนะ โอเค นะครับนอกจากนี้ใครอยากกลับไปดูย้อนหลังนะก็จะมีกลุ่ม3ตัวนะ6 5 8 8 5 6 แล้วก็5 8 9 9 8 5 นะครับเลขคู่และ3ตัวทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการขยายความของเลขกลุ่มนี้อยากจะดูภาพกว้างๆขึ้นกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับอ่ะมา เรามาลงดีเทลตำแหน่ง 6589 ว่ามันบริหารดีที่สุดยังไงแน่นอนว่าพอ บอกว่าชื่อเป็นการบริหารที่ดีที่สุดก็แน่นอนว่าพูดถึงว่าจุดเด่นอยู่ที่การบริหารจัดการ นะครับการความคิดที่ค่อนข้างจะกว้างไกลแล้วก็จัดวางได้อย่างดีคือก็ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนละกันนะครับ คนลงท้ายเลข9ครับ4ตัวท้ายนะลงท้ายเลข9ครับตัวตนเป็นคนรักอิสระนะสันโดษสัมผัสไวเดาใจยากแต่ว่ามีความ เขาเรียกว่าอะไรลางสังหรณ์ส่วนใหญ่ใช้เรียกว่าลางสังหรณ์ หรือว่า ความรู้สึกในการตัดสินใจนะผมชอบอธิบายว่าเวลาที่9กับ8ต่างกันยังไงลูกศิษย์จะถามมาผมก็จะตอบว่าเลข9เนี่ย ใช้ สัมผัส ใช้ลางสังหรณ์ นะครับในการตัดสินใจ ใช้ความรู้สึกแต่ถ้าเป็น8เนี่ยเขาใช้สัญชาตญาณ นะความต่างของสัญชาตญาณกับ ความรู้สึกเนี่ยคืออะไรสัญชาตญาณมันเกิดจากเขาเรียกว่าอะไร เกิดมาเป็น born to be คือทำสิ่งนั้นอยู่จนชินน่ะ จนเวลามีอะไรเกิดขึ้นก็จะแบบปึ๊ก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 ต่อไปได้เลยนั่นคือสำหรับผมนะ เลข8เนี่ยเวลาเขาเคยทำอะไรไปแล้วเนี่ย เขาจะเหมือนมีการตอบสนองที่เร็วแต่ถ้าไม่เคยทำอะไรเนี่ยมันอาจจะแบบช้าไปนิดนึงแต่ถ้า9เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลย ตัดสินใจโดยที่ แค่รู้สึกอะ ไม่เคยทำ ต่างกันตรงเนี้ยนะครับแต่ถ้า8คือตัดสินใจจากสิ่งที่เคยทำมาแล้วจะทำได้ดีแต่ถ้าไม่เคยทำมันอาจจะมีพลาดได้แต่9เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เขาจะเอะใจขึ้นมาเองนะครับคนท้ายเลข9จะมีลักษณะของเรียกว่าอะไร สัมผัส สัมผัส บางคนก็เรียกว่าสัมผัสที่6อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็เหมือนกับการคาดเดาอ่ะแต่เป็นการคาดเดาที่คิดว่าเอ้ยมันเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นคนเลข9จึงเป็นคนที่ชอบหาทางออก ชอบหาคำตอบให้กับตัวเองว่าจะต้องยังไงนอกจากทางคำตอบนะยังจะแบบจะค้นคว้าสิ่งใหม่ๆได้ คนที่9ท้ายส่วนใหญ่แล้วหัวจะค่อนข้างไบรท์นะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มเลขที่ผมมองว่าถ้าจะไปทดแทนเลขกลุ่มของการเรียนรู้พวก4 5 6อะไรพวกนี้ เลข9เนี่ยก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของการเรียนรู้นะครับอ่ะนี่คือท้ายเลข9อ๋อลืมบอกไปแต่ข้อด้อยของเลข9คือไม่สนใจใครนะ ไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำ <laughs> นึกออกใช่ไหมไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่นะครับ วันนั้นก็พิจารณาดูว่าชอบไหมในการอยู่9ท้ายตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข8นะครับแนวคิดเป็นคนที่ชอบคิดอะไรใหญ่ๆกว้างๆ พลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มักเอาตัวรอดได้เก่ง ลองคิดดูว่าเลข9ท้ายมาเจอกับเลข8แบบนี้เพราะนั้นในหัวคิดตลอดว่าจะต้องทำยังไงแล้วโปรเจกต์ที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่โปรเจกต์เล่นๆนะมันโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ เพราะนั้นคิดอะไรเขาจะมองภาพรวมกว้างๆ ถามว่าคล้าย79ไหม79เนี่ยมันเหมือนการวางแผนระยะยาวแต่ถ้า89คือมองภาพรวม ที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องยาวก็ได้แต่ถ้าจะทำ จะทำแบบไหนอะไรยังไง แต่นี่ข้อจริงๆส่วนตัวผมเป็นคนชอบ98กับ89ท้ายนะชอบ98ที่ว่ามันไม่ได้คิดเยอะแต่ถ้า89เนี่ยชอบที่ว่า ส่วนใหญ่แล้วไอเดียที่สร้างขึ้นมาเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วมันดูสามารถจับต้องได้ในหัวของเขาอ่ะแล้วพอมาคิดจริงๆเนี่ยมันก็สามารถจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ ชอบทั้งคู่ แต่98จะชอบมากกว่า บางคนจะบอก8ท้ายโอ้นั่นสำหรับผมอะผมชอบ98มากแต่89ผมชอบในความที่มันไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครแล้วก็สามารถทำได้จริง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น8998มักจะ คิดอยากทำอะไร มักจะได้ทำเสมอ แล้วเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่แบบ ใครได้สัมผัสความคิดของเขาจะมีส่วนเฮ้ยโอ้โห ดูเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยนะครับดูครบดูอะไรทุกอย่างดู big project จริงๆนะครับตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5นะถ่ายทอดแต่ข้อดีของการมี589ตรงนี้นะเพราะว่า1เพราะเขาคิดการใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมว่าจะต้องยังไงจะต้องทำยังไงวางแผนอะไรขึ้นมาปุ๊บ เขาสามารถเอาโปรเจกต์ของเขาเนี่ยถ่ายทอดให้คนอื่นเรียนรู้ได้ดี ผมจะทำแบบนี้นะผมจะทำแบบนี้นะผมจะทำแบบนี้นะ ทุกอย่างเหมือนเตรียมมาเหมือน รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างไปยังไงบ้างไม่ใช่ว่าแค่คิดขึ้นมาเพราะนั้นคนคนนี้เวลาเจออะไรเขาไม่กลัว หาทางออกได้ตลอดคิดได้ไวได้เร็วจัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จ นี่ความเป็น589เก่งนะ คนหัวคิดแบบนี้ค่อนข้างเก่งแล้วก็ไม่ค่อยจะแบบคิดเล็กอะ เล็กๆไม่ดีกว่าคือมองข้ามช็อตอยู่ตลอดแล้วก็มองภาพรวมได้เก่งอยู่ตลอด มันคือเลขที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดี สำหรับผมนะผมคิดแบบนี้ว่าโอเคผมไม่ได้สนใจว่า58เฮ้ยมันเลขย่ำแย่อะไรนะสำหรับผม58ส่วนใหญ่เราไปตีความหมายสั้นว่ามันพวกพลิกแพลงพวกนั้น คือเลขมันบอกทางถ้าคุณใช้เป็นคนดีอ่ะ589คุณไม่ต้องไปกลัว มันทำให้คุณ ไม่รู้เลยแนวทางบายๆแบบเนี้ยแนวทางแปลกใหม่แบบเนี้ยแล้วสามารถจับต้องได้ด้วยเนี่ยไอเดียแบบเนี้ย มีได้ครับ สำหรับผมแล้วแต่คุณชอบอะถ้าคุณชอบสไตล์แบบเนี้ยโอเคก็จัดไป แล้วทีเด็ดก็คือวิธีการทำงานเป็นเลข6สิ่งที่เขาคิด big project นั่นนะเขาจะทำออกมาให้มันดีอยู่เสมอๆเพราะพื้นฐานเป็นเลข6ไง สิ่งนั้นต้องเลิศหรู ดูดีลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ใครเห็นก็จะแบบโอ้โหไม่ใช่แค่คิดนะคนนี้ทำได้ผมว่ามันเหมาะกับคนที่บริหารจัดการแบบ องค์กรใหญ่ๆ organize ใหญ่ๆแล้วต้องออกมาดูดีทุกงาน คือเหมือนกับแบบว่า สมมติมีงานหนึ่งเกี่ยวกับพวกประกวด นางงามอะไรพวกเนี้ยนึกภาพมาคน6589เนี่ยสามารถประกวด สามารถเป็นพวก organize ที่จัดงานประกวดใหญ่ๆพวก Miss Universe อะไรเงี้ยแบบนั้นได้เลย แบบนั้นอะ Big Project หรือไม่ก็จัดงานแสดงก็จะมักจะเป็น Motor Expo ประจำปีนั้นนึกออกใช่ไหมเป็นงาน Expo ประจำปีนั้นๆเขาบริหารจัดการแบบนี้เลย ไม่ใช่แค่งานนี้เป็นแบบไม่ใช่อีเวนต์เล็กๆอ่ะ คุณเนี่ยทำอีเวนต์ใหญ่ๆได้ แล้วทำได้ดีทำออกมาแล้ว น่าสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติธรรมดาแล้วมีเลขนี้อยู่คือเขาเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ดี นะครับในมุมดีนะ แต่ถ้าคนคนนี้เราไปเจอคนนี้ในคนที่เราเห็นเอ๊ะคนนี้ อยู่ในคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนไม่ดี โอ้อันนี้ <laughs> นี่จัดเต็ม นี่ต้องระวังตัวอย่างสูงอ่ะเพราะเขาจ้องจะทำแล้วมันต้องทำให้สำเร็จแล้วมันจะต้องทำแบบวิธีการไหนก็ได้ให้งานเขาอ่ะถ้าเราแข่งกับเขานะ มันต้องออกมาดูดีมันต้องแบบ ต้องสู้กันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่น่ากลัวเหมือนกันถ้าเป็นคนไม่ดีนะนี่น่ากลัวเหมือนกัน นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของ589จัดการได้เก่งวางแผนได้ดีนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาดูดีที่สุด ส่วนข้อด้อยก็คือแน่นอน คนพวกนี้ไม่ค่อยฟังใครอยู่แล้ว จัดการอะไรก็จะแบบปุ๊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 บนะส่วนใหญ่เขาอยู่ข้างหลังเขาไม่ชอบแบบให้ใครมาสั่งอะ ประมาณนั้นนะครับอาจจะมีความเป็นตัวเองสูงนะครับประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังอ่ะคราวนี้มาดูบุคลิกด้านหน้า4ตัวหน้านะครับ ดูดีวางตัวดีนะครับมีความแบบ เรียกว่า มีชั้นมีเชิงในการพูดในการจาแล้วก็เวลาที่พูดอะไรออกไปเนี่ยมักจะมีคนสนใจ ในคำพูดของเขาอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่พูด เขาเป็นคนพูดเสียงดังฟังชัด ชัดเจนและวางตัวเหมือนเป็น ผู้นำที่ดี แต่ท่าทางเขาจะดูสำหรับผมผมมองแบบ เหมือนพวกลักษณะเหมือนบุคลิกเหมือนวางตัวดีนะแต่มันดูมีความแบบ มีเลสไนอ่ะคนคนนี้เหมือนดูแบบ น่ากลัวนิดนึงเวลาที่ผมเห็นคนที่มี58อยู่แถวหน้าๆผมมีความรู้สึกว่าคนนี้ มันดูวางตัวดีเกินอ่ะ นั่นแหละมันดูวางตัวดีเกินมันเหมือนอะไรที่แบบ น่าสงสัยแต่ถ้าเป็นภาพรวมธรรมดาก็คือวางตัวดีนะวางตัวดีวางตัวเป็นผู้ใหญ่อะไรดีแต่ เห็นอีกทีปุ๊บ น่ากลัวเป็นคนที่มีแฝงความน่ากลัวอยู่ในตัวอยู่พอสมควรนะครับเหมาะกับใครเหมาะกับพวกที่เป็นผู้บริหารเจ้าของกิจการหรือคนที่ ไม่ต้องการให้ใครร่วงรู้ถึงความเป็นตัวเองในเชิงลึกๆแบบวางตัวเห็นข้างนอกเนี่ย ผมว่าเหมือนพวกสายลงสายลับอะ ประมาณนั้นอะสายลับที่วางตัวเก่งๆอะเหมือนเราเห็นปุ๊บเฮ้ยนี่เป็น คนที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะมีความลับลมคมนะแต่สำหรับผม มีความมีเลสไนอยู่ ในบุคลิกเขาอะมันมีวางตัวน่า เรียกว่าบรรยากาศ น่ากลัวอยู่ในตัว แต่ถามว่ากั้นเสน่ห์ไหมสำหรับผมสุ่ม เขาวางตัวที่จะเวลาเขาจะเข้าหาใครเราจะเดาใจแทบไม่ได้เลยเราจะบุคลิกแบบนี้วางตัวมาปุ๊บทำให้เราเกรงใจบางทีก็พูดไม่ออกเนี่ยมีความทั้งดูมีบารมีวางตัวดีแต่งตัวดีหน้าตาดูดีอ่ะเขาเปิดขึ้นมาเป็น65เนาะก็แบบโอ้โหวางตัวดีเลยเพราะฉะนั้นก็ ลุกแล้วแต่ใครชอบลุกแบบนี้นะแต่สำหรับผมผมมองว่า ยังไงก็มันก็ดูแบบ ถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจคนจากข้างหน้านะ มันก็โอเคใช้ได้เหมือนกันไม่เป็นไร <laughs> นะครับแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละด้วยความเป็น658มันจะดูแบบ ดูดีแปลกๆนะดูดีจนเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังลองพิจารณาดูนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเลขแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะชอบมองว่ามันอยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงบ้างบุคลิกแบบนี้มันดู ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่คนจะชอบมองบางทีคนที่ขอมาผมบอกก่อนนะว่า4ตัวหน้าเนี่ยมันดูหลังจาก06 08 09นะบางคนเนี่ยผมมองว่าที่ขอแบบนี้บางทีก็อาจจะป่ะ0658ไม่ใช่ตำแหน่งนั้นนะครับลองพิจารณากันดูนะครับอ่ะ คราวนี้มาดูภาพรวมเรื่องของการเงิน การเงินกลุ่มนี้หาเก่งครับเต็ม10ให้8เลย นะหาได้เรื่อยๆให้10เลยดีกว่าถ้าเรื่องหานะเต็ม10ให้10เลยนะครับแต่ถ้า มาพูดถึงภาพรวมในการบริหารจัดการอะไรพวกนี้ คือถ้ามีจังหวะที่เขาจะต้องลงทุนหรือต้องใช้เขาก็ใช้เต็มที่เหมือนกันเพราะนั้นก็ให้ระวังการใช้จ่ายให้ดี บริหารจัดการเต็ม10เกี่ยวกับการเงินนะเต็ม10ผมให้สัก8แล้วกัน ให้สัก8ถ้าเป็นภาพรวมการบริหารจัดการนะแต่ถ้าเรื่องหานี่ให้เยอะเพราะนั้นกลุ่มนี้ ภาพรวมทั้งหาทั้งบริหารจัดการผมให้9เต็ม10เรื่องเงินนะเฉพาะเรื่องเงินนะ เก่ง เก่งครับการเงินเนี่ยโอเคเลยผ่านนะครับไม่ต้องกังวลคุณมีกินมีใช้ตลอดแน่นอน นะครับสุดท้ายเรื่องของความรักอย่างที่ผมบอกไปบุคลิกแบบนี้มันดูน่าเกรงขามแบบ แปลกๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะจีบสมมุติว่าคุณไปเจอคนเรื่องนี้แล้วเกิดชอบหน้าตาเขาแล้วจะจีบเนี่ย ให้ระวังไว้แล้วกันเขา อันนั้นคุณอยู่อ่ะเขากำลังเล็งคุณอยู่เขารู้ว่าใครสนใจเขาหรือไม่สนใจเขาอะไรเขารู้ตัวตลอดเวลาเป็นคนที่เหมือนกับแบบเห็นอะไรปุ๊บก็จะเข้าใจหมดอ่ะ เพราะนั้นถ้าใครจะจีบคนเรื่องนี้ต้องรอจังหวะว่าเขา ชอบเรากลับคืนมาดีกว่า ไม่ต้องไปนั่งรอว่าจะจีบยังไงอะไรเงี้ย คือเขาจะเข้าหาเขาเขามีข้อแม้อยู่แล้วแต่ถ้าเขาจะเข้าหาใครเนี่ย คือตั้งใจจะจีบใครเนี่ยคนเล่งเนี่ยผมว่าไม่พลาด วางแผนอะไรไว้หมดแล้วว่าจะจีบอย่างนี้ เป็นผู้นำอ่ะไม่ใช่ผู้ตามเท่าไหร่สำหรับคนเล่งเนี่ยมีความเป็นตัวเองสูง นะครับเรื่องความรักก็เลยมองว่า แล้วแต่เขาอ่ะ <laughs> แล้วแต่คนกลุ่มนี้นะครับว่าจะยังไงส่วนถ้าเราจะไปจีบเห็นคนเล่งเนี้ยแล้วมีเบอร์นะแล้วแบบเห็นคนเล่งเนี้ยเราจะไปจีบเนี่ยโอ้รอเลยครับ รอให้เขาเปิดใจเองประมาณนั้นนะความรักก็ประมาณนี้นะครับลองพิจารณากันดูว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง นะครับโอเคก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงถ้าชอบก็ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบยังไงหรือว่าอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมยังไง ก็สอบถามคุยเข้ามาได้ทั้งทาง Channel YouTube นะครับด้านล่างหรือว่าทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์หรือทางเบอร์โทรที่ทิ้งให้ไว้ ในคลิปนี้นะครับก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะให้ความรู้กับ ทุกคนไม่มากก็น้อยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ